ย้ำเสมอว่าอย่าไปเข้าใกล้รถใหญ่เลยเวลาบรรทุกของมาเยอะๆบางทีเขาน่ากลัวนะครับของที่บรรทุกมันก็อาจจะตกลงมากลางถนนเหมือนกับคลิปนี้ครับ
อืม
เฮ้ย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 ตาย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันรถอย่างเตะแบบโอ้กิ๊กกิ๊กโอ้ยเออได้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยขาตัวมึง
โอ้ยเฟิร์นเอ้ยรอดตายเรารอดตาย
โอ
เออเนี่ยรอดตายอะเราอะรอดตาย
้ ร่วงหมดเลย
ใช่
โอ้โฮ
ที่บรรทุกมานั่นคืออ้อยคุณผู้ชมครับเยอะมากเลยนะฮะ
นี่ แล้วส่ายไปส่ายมา
เออ นึกว่าเป็นงูนะเลื้อยไปเลื้อยมาแบบนี้นะครับขับส่ายคนถ่ายคลิปยังบอกเฮ้ยยางเขาแตกหรือเปล่า
เออ
ด้วยความเป็นห่วงนะฮะแต่โชคดีนะที่แบบขับแบบทิ้งระยะ
อืม
ไอ้ช่วงที่อ้อยมันตกลงมาเนี่ยไม่โดนใครคุณผู้ชมครับ
เนี่ย
เนี่ยโอ้โหลุ้นเหลือเกิน
โอ๊ยเสียวแทนกระบะนะ
นี่ รถคันนี้เออเกือบโดนไปเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มุกดาหารครับ
เออ ครับ
ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้เพราะว่าขับตามมาเห็นมันแปลกๆนะครับถึงที่สุดแล้วอ้อยที่บรรทุกมามันก็ตกกลางถนนอย่างที่เราเห็นทีมข่าวพยายามจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเจอเป็นเศษซากของอ้อยแล้วแต่ว่าในส่วนของรถบรรทุกเนี่ยไม่เจอนะครับคุณผู้ชมคาดว่าคงจะเอาอ้อยไปส่งให้กับโรงงานน้ำตาลแต่ถ้าดูจากภาพแล้วมันเกิดคำถามหลายคำถามมากๆนะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปดูคลิปอีกหนึ่งรอบบรรทุกของเกินกฎหมายกำหนดหรือเปล่าเนี่ยน้ำหนักอ่ะใช่ไหมฮะมันยื่นออกมามันล้ำออกมาเยอะมากๆจนทำให้อ้อยบางส่วนเนี่ยมันมาปิดทับทั้งป้ายทะเบียนด้านหลัง
อืม ๆ ครับ
คือคนที่ขับรถตามมาหวาดเสียว
อืม
นี่เดี๋ยวฝากนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจแล้วก็ทางหลวงของบ้านคำอาหวนนะครับที่มุกดาหารช่วยไล่ดูภาพวงจรปิดดูกันหน่อยสิว่าเขาบรรทุกแบบนี้มันเกินหรือเปล่าน้ำหนักที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
ครับ อืม เนาะ เออ เนาะ
เออ
มาจากไหนเนี่ย
ครับ
มาถึงนี่นะครับ
ใช่